สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike World 1แหล่งรวมเรื่องราวของรถจักรยานยนต์ รถยนต์รถถังและยานพาหนะทุกประเภททั้งใหม่ล่าสุดและรุ่นในตำนาน ถ้าคุณชื่นชอบการอัปเดตรถรุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปที่เรานำเสนอครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถจักรยานยนต์ไซส์มินิสุดคลาสสิกจากค่ายปีกนก ซึ่งเป็นที่รักของนักบิดสายวินเทจและนักสะสมทั่วโลก กับ 2025 Honda Monkey รุ่นล่าสุดที่ยังคงเสน่ห์ความเป็นเรโทรแต่เพิ่มเติมความล้ำสมัย และความสะดวกสบายในการขับขี่ที่มากขึ้นกว่าเดิม Honda Monkey คือชื่อที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 60 ปีถูกเปิดตัวครั้งแรกในยุค 1960S โดยถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในสวนสนุก Honda ที่ญี่ปุ่น ก่อนจะได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ด้วยขนาดตัวรถที่เล็กน้ำหนักเบาและดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์จนกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันตาย และในปี 2025 นี้ Honda ก็ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่ต่อยอดจากความสำเร็จเดิม แต่ก็ยังคงรักษารากฐานของความเป็นมังกี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ดีไซน์ภายนอกของ 2025 Honda Monkey ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ไว้อย่างเต็มเปี่ยม ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดโดยมีความยาวรวมประมาณ 1,710 มิลลิเมตร ความกว้าง 755 มิลลิเมตร และความสูง 1,030 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 1,145 มิลลิเมตร และความสูงจากพื้นถึงเบาะเพียง 776 มิลลิเมตร ซึ่งทำให้การขึ้นลงรถและการควบคุมทำได้ง่ายมาก เหมาะสำหรับทั้งผู้ชายและผู้หญิง รวมถึงผู้เริ่มต้นที่อยากสัมผัสการขับขี่แบบสนุกสนาน โครงสร้างของตัวรถเป็นแบบเฟรม backbone steel frame ที่ให้ความแข็งแรงทนทานแต่มีน้ำหนักเบา ซึ่งช่วยให้การควบคุมรถเป็นไปอย่างคล่องแคล่ว และมีความมั่นคงเมื่อต้องเข้าโค้งหรือขับในพื้นที่แคบ เครื่องยนต์ของ Honda Monkey ปี 2025 มาในแบบ 1 สูบขนาด 124 cc 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด PGM-FI ให้กำลังสูงสุดประมาณ 9.3 แรงม้าที่ 6,750 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 11 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาทีขับเคลื่อนด้วยเกียร์ 5 สปีดซึ่งเป็นการอัปเกรดจากรุ่นเดิมที่มีเพียง 4 สปีดเท่านั้นทำให้สามารถใช้รอบเครื่องได้ดีขึ้น ควบคุมอัตราเร่งได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น และขับทางไกลได้สบายมากขึ้น ระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบโช้คหัวกลับ upside down ซึ่งเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ให้ความนุ่มนวลและการเกาะถนนที่ดีกว่าเดิม ด้านหลังเป็นโช้คคู่ที่สามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดี แม้ขับบนถนนขรุขระหรือถนนที่ไม่เรียบ ระบบเบรกหน้าและหลังเป็นดิสเบรกแบบไฮดรอลิกพร้อมระบบ ABS เฉพาะล้อหน้าช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรกโดยเฉพาะในสภาพถนนลื่นหรือฝนตก ล้อเป็นแบบล้อแม็กขนาด 12 นิ้วพร้อมยางหน้าขนาดเศษ 120 ส่วน 80 และยางหลังขนาดเศษ 130 ส่วน 80 ซึ่งให้การยึดเกาะถนนที่ดีและขับขี่ได้อย่างมั่นคง ไฟหน้าของ Honda Monkey เป็นไฟเลดทรงกลมแบบเรโทรที่ดูน่ารักและคลาสสิก ในขณะเดียวกันก็ให้แสงสว่างที่ดีเยี่ยมในเวลากลางคืน ไฟท้ายและไฟเลี้ยวก็เป็นเลดทั้งหมดตอบโจทย์ทั้งในด้านดีไซน์และความปลอดภัย เรือนไมล์เป็นแบบ LCD ดิจิตอลแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว ระดับน้ำมันระยะทางรวมและทริปรวมถึงไฟบอกเกียร์ซึ่งแม้จะเป็นรถแนวเรโทรแต่ก็ไม่ทิ้งความทันสมัยเลยแม้แต่นิดเดียว ถังน้ำมันมีความจุ 5.6 ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้วยอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยประมาณ 60-65 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ถือเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมาก และเหมาะกับการขี่เล่นขี่เที่ยวหรือขี่ไปทำงานใกล้ๆได้แบบไม่ต้องกังวลเรื่องเติมน้ำมันบ่อย น้ำหนักตัวรถรวมของเหลวอยู่ที่ประมาณ 104 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามาก จึงเหมาะกับทุกเพศทุกวัย และสามารถเข็นหรือจอดได้ง่ายมาก แม้ในพื้นที่แคบอย่างในเมืองหรือคอนโด 2025 Honda Monkey มีให้เลือกหลายสีเช่นสีเหลืองอมทอง สีแดง สีน้ำเงินกรมท่า และสีขาวครีมซึ่งล้วนแล้วแต่ให้ความรู้สึกน่ารัก สนุกสนานและสะดุดตาทุกครั้งที่จอดข้างทาง ราคาจำหน่ายในประเทศไทยของ Honda Monkey 2025 จะอยู่ที่ประมาณ 109,900 บาท ซึ่งอาจแตกต่างกันไปเล็กน้อยตามแต่ละดีลเลอร์และโปรโมชั่นในแต่ละช่วง ถือเป็นราคาที่เหมาะสมมากเมื่อเทียบกับคุณภาพ ความทนทานและความเป็นเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่มีสไตล์เฉพาะตัว ขนาดกระทัดรัดขี่ง่ายประหยัดน้ำมันและเหมาะกับการใช้งานในเมือง Honda Monkey คือหนึ่งในตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุด ไม่ว่าจะขี่เล่นในวันหยุดถ่ายรูปคู่กับวิวสวยๆ หรือแม้แต่ใช้เป็นพาหนะไปทำงาน ก็ล้วนแต่เป็นประสบการณ์ที่สนุกและมีสไตล์ในแบบที่หาไม่ได้จากรถรุ่นอื่น Honda Monkey ไม่ได้เป็นเพียงรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอิสระความสนุกและความคลาสสิกที่ยังคงมีชีวิตในโลกยุคใหม่ การเป็นเจ้าของมังกี้ก็เปรียบเสมือนการเป็นเจ้าของไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนใคร หากคุณชอบความเรียบง่ายแต่มากด้วยเสน่ห์ ชอบความวินเทจแต่ยังอยากได้เทคโนโลยีทันสมัย และชอบความน่ารักที่ไม่เหมือนใคร Honda Monkey รุ่นปี 2025 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ฝากกดติดตามช่อง Bike World 1 เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่ๆทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์และยานพาหนะสุดเจ๋งจากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ